สวัสดีครับ ลัคนาราศีกันย์ครับ สุริยามหาจักรรับจบ ดาวพระอาทิตย์ย้าย 16 กรกฎาคม 2567 นี้ โชคลาภมาเน้นๆ ลัคนาราศีกันย์มาแบบไม่คาดฝันด้วย ดีเหลือเกิน จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ ทางอีกบ้านหลังหนึ่งนะต่อก็กดติดตามกดหัวใจด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้สนับสนุนโดยแบรนด์ Fast Tech ครับ หิ้งพระติดผนังเฟอร์นิเจอร์จุกจิกไม่กิ๊กก๊อกนะครับ แบรนด์หิ้งพระติดผนังขายดีอันดับหนึ่งใน Shopee ซึ่งเป็นสินค้ารุ่นขายดีก็คือตู้พระติดผนังหน้าบานเลื่อน สร้างพื้นที่ส่วนตัวในยามจำเป็น ตู้พระหน้าบานเลื่อน ดีไซน์หน้าบานเลื่อน กั้นสายตาในยามจำเป็น ดีไซน์เป็นตู้พระติดหิ้งพระให้เป็นสัดส่วน รับน้ำหนักสูงสุด 30 กิโลกรัม ปิดผิวด้วย PVC เช็ดน้ำทำความสะอาดได้ ทำจากไม้ MDF มีความหนาแน่นแข็งแรงเป็นพิเศษนะครับ ถามว่าทำไม มันต้องมีเลื่อนเปิดปิดหน้าบานเลื่อนแบบนี้ เดี๋ยวนี้บ้านยุคใหม่คอนโดใช่ไหมหิ้งพระก็อยู่กับที่นอน หลายคนก็เอาไว้ตรงหัวนอนเลยนะสวดมนต์ไหว้พระเสร็จใช่ไหม ก็นอน หรือบางทีมีกิจกรรมส่วนตัว แหมพระท่านก็อยู่บนหัว <laughs> อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ย บางทีเขินอายกระดากลำบากใจ ปิดตู้ได้เข้าใจไหม สมัยก่อนนี่ทำไง กลับพระเข้ากำแพง <laughs> นะ เดี๋ยวนี้เป็นไงมันก็ออกแบบให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของทุกท่านได้นะครับอ่ะถ้าสนใจนะจ๊ะสอบถามสั่งซื้อก็ Line @fastech ครับ Shopee Lazada NocNoc โดยเฉพาะใน Line @fastech นี้นะครับ ท่านเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากคลิปของอาจารย์ตั๋ง รับส่วนลดไปเลยครับ 10% นี่ไม่ธรรมดานะจ๊ะ สนใจไหมนะก็ลองติดตามกันดูนะครับ ขอบคุณแบรนด์ Fastech ครับหิ้งพระติดผนังครับ ลัคนาราศีกันย์ โอ้ยดวงดีอ่ะ นี่ลัคนาราศีกันย์หลายคนบ่นนะหลายคนบอกโหมันคือมันหนักสะสมมาตั้งแต่ปีที่แล้วคือปีที่แล้วเนี่ยจัดเต็ม ปีที่แล้วลัคนาราศีกันย์เนี่ยนะ เสาร์ก็อยู่เรือนอริ ราหูก็เล็งลักเป็นพินทุบาทพฤหัสยังเป็นมรณะอีกก่อนวันที่30เมษายน ฉะนั้นมันโดนแบบ เขาเรียกว่าดัชนีพระเจ้านะดาวร้าย3ดวงเนี่ยล้อมเลยแล้วก็เล็งมาที่ลัคนาท่าน ฉะนั้นถือว่าตรงจุดนี้มันคือจุดที่หนักที่สุดในชีวิตกำลังจะค่อยๆผ่านไปผ่านไปทีละตัวทีละตัวใช่ไหม เขาเรียกว่าเจอ3 รุม 1เลยอ่ะ ฉะนั้นก็ ตอนนี้เริ่มคลี่คลาย ดาวพฤหัสย้ายจากภพมรณะเข้าสู่ภพสุภะตั้งแต่30เมษายน2567แล้วก็เข้าตำแหน่งภพสุภะซึ่งเป็นธรรมเกณฑ์ทิศทางดูดี ตรีโกณธาตุดินลัคนาราศีกันเป็นราศีธาตุดินดาวพฤหัสเป็นดาวธาตุดินครับงั้นดาวพฤหัสสำคัญมากดาวพฤหัสเป็นดาวธาตุดินแล้วก็ตรีโกณเข้าราศีพฤษภธาตุดินส่งพลังมาให้ท่านด้วย และยิ่งในช่วงนี้นะ มีดาวพระเกตอยู่ในราศีมังกรซึ่งเป็นธาตุดินด้วยเนี่ยช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันจะมีความรู้สึก เนี่ยบางทีความกังวลใจหรืออะไรบางทีมันก็มาในลักษณะของความฝัน มาในลักษณะของลางสังหรณ์ เซนส์จะแม่นเซนส์จะดีสำหรับชาวลัคนาราศีกัน ก็คิดดีทำดีไว้อะนะคิดดีทำดีเดี๋ยวก็ฝันดี อย่าไปคิดมากนะครับส่วนเรื่องที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยโหปัญหาชีวิตทั้งสุขภาพนะทั้ง โอกาส ในชีวิตต่างๆเนี่ยปีที่แล้วหนักหลุดลอยเหมือนจะได้ก็ไม่ได้ อยู่ๆก็เจอเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรหลายคนนะลัคนาราศีกันมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ตรวจเจอนั่นตรวจเจอนี่เป็นโควิด 2-3 รอบอะไรลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะก็ น่าเห็นใจ บทจะร้ายมันร้ายครับแต่บทจะดีมันก็ดีได้ดังเช่นดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยฟังดูก็เหมือนจะไม่ดีเพราะวินาศมันแปลว่าเสียหายเบื้องหลังลับหลังใช่ไหม แต่มันเข้าเรือนลาภะ แต่มันเข้าเรือนลาภะโดยหลักการเนี่ยดาวเสีย คือดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศฉะนั้นถือว่าเป็นดาวร้ายในดวง ดาวเสียเข้าเรือนดี ดาวเสียเข้าเรือนดีเท่ากับเสีย อันนี้หลักการนะ ดาวเสียเข้าเรือนดีเท่ากับเสีย มันไปทำลายเรือนดีๆเพราะมันเข้าภพลาภะ แต่ มันดันเป็นมหาจักร พอเป็นมหาจักรแสดงว่ามันเป็นไง มันไม่ได้แบบเป็นไปตามฟังก์ชันแล้วมหาจักรมันฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจเมื่อดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรแสดงว่ามันดีและอยู่ในเรือลาภะก็แปลว่าคำว่าวินาศมันกลายแปลว่าไม่คาดฝันแสดงว่าท่านจะได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝันและได้รับแบบมหาจักรคือยิ่งใหญ่ ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ แล้วในภพลาภะนั้นมีดาวพุธซึ่งก็คือดาวประจำตัวของท่านเอง ดาวพุธก็คือดาวการงานของท่านเอง รอรับดาวพระอาทิตย์อยู่แล้วอันนี้คู่วิชาการ ท่านอาจจะได้โอกาสในเรื่องงาน ได้รับโอกาสในเรื่องของความสำเร็จส่วนตัว ได้รับคำสั่งแต่งตั้งได้รับมอบหมายได้รับงานเพราะอาทิตย์กับพุธเนี่ยมันเป็นคู่เขาเรียกว่าคู่วิชาการอ่ะคู่ปัญญา ในคำกรเขาบอกว่าอาทิตย์เจอพุธเนี่ยเปรียบเสมือนพระมโหสถอ่ะ แก้ปัญหาปริศนาได้แล้วก็ได้เมือง เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ มันเป็นลักษณะของการที่จะได้รับ มอบหมายได้รับงานได้รับคำสั่งแต่งตั้งได้รับภารกิจหน้าที่ที่ดี และการได้รับนั้นก็เป็นไงไม่คาดฝันไม่ได้เก่งไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจไว้เลยแต่มันดีไง พอยังไม่พอ ดาวศุกร์ครับดาวการเงิน ดาวการเงินก็มารอรับด้วยมารอรับดาวอาทิตย์ด้วย มารับโชคลาภแบบไม่คาดฝันด้วยเงินทอง แล้วดาวอาทิตย์ดาวศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าคู่สมพลเป็นคู่สมพลแบบสวยงามอาทิตย์แปลว่ายิ่งใหญ่ มีคุณค่าทรงคุณค่าศุกร์คือสวยงาม ของอะไรล่ะที่ยิ่งใหญ่สวยงามทรงคุณค่า ตีความได้หลากหลายนะครับ ท่านที่เป็นข้าราชการ ท่านอาจจะได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ได้รับแต่งตั้งได้รับนู่นได้รับนี่ได้รับเข็มตาตั้งได้รับเหรียญ ผ้าแพรแถบ อะไรลักษณะแบบนี้ ถือว่าดี ฉะนั้น อาทิตย์เจอพุธก็ดีอาทิตย์เจอศุกร์ก็ดีอาทิตย์พุธศุกร์รวมกันก็ย่อมดี เขาเรียกว่าดาวสามสหาย4 6เอี่ยว แล้วเมื่อเกี่ยวกันอยู่ในภพลาภะแสดงว่ามันต้องเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จ ภพลาภะ สำหรับผมนะส่วนตัว มันไม่ได้แปลว่าถูกหวยรวยเบอร์โชคลาภลาภลอย สำหรับผมภพลาภะมันแปลว่าความสำเร็จ ความยินดีในสิ่งที่ได้มาซึ่งไอ้เรื่องโชคลาภถูกรางวัลอะไรพวกนี้มันอยู่ในหมวดนี้ มันไม่ได้แปลว่าภพลาภะถูกหวยไม่ใช่ มันหมายความว่า โอกาสดีๆความสำเร็จดีๆความยินดีในสิ่งที่ได้รับได้มา มันก็ทุกเรื่องอ่ะ ถูกไหมแต่อันดับหนึ่งภพลาภะแปลว่าความสำเร็จครับ อาทิตย์พุธศุกร์ด้วยอยู่ด้วยกันด้วยสวยงามตามท้องเรื่อง อังคารพฤหัสอยู่ภพ สุภะความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ดูดีเลยทีเดียวแล้วตรีโกณกับดาวพระเกตเห็นไหมดาวพระเกตก็ตรีโกณกับลัคนาท่านดาวพระเกตก็ส่งกำลังให้กับอาทิตย์พุธศุกร์ซึ่งพระเกตแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อแต่ละคน มันมีเขาเรียกว่ามันมีเรื่องของความฟลุก มันมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของบุญทำกรรมแต่ง เกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พฤหัสคือบุญกุศล มันเชื่อมโยงกัน ก็แปลว่าบุญทำกรรมแต่งนั่นแหละ แต่มันอยู่ในมุมที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกัน สวยนะ ใช้ได้เลย ดูดีเลย นะ ฉะนั้นถือว่าเป็นลัคนาราศีที่ หลังวันที่16กรกฎาคมไปเนี่ยอยู่ในอันดับต้นๆนะ1ใน3เอางี้ดีกว่า นะ1ใน3ที่ได้รับผลดี ของการที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยย้าย ไม่น่ากลัวเลยครับ ดูดีเลยครับคำว่าวินาศมันไม่ได้แปลว่าเสียหายพังทลายเมื่อมันเป็นมหาจักรและอยู่ในภพดีเรือนดีมันกลายเป็นว่า เบื้องหลังคาดไม่ถึง ไม่คาดฝันนะ อะไรที่มันอาจจะเคยเสียไปแล้วเอ้ยมันได้กลับมาของหายได้คืนเนี่ยลักษณะแบบนี้ เขาเรียกว่าบางทีอาจจะเป็นลักษณะของโอเคอาจจะมีของเสียหายแต่สามารถเคลมได้และเคลมได้แบบโคตรคุ้มอะไรลักษณะแบบนี้ ได้รับผลตอบแทนที่ดี หรือเงินปันผล ซื้อประกันไว้ ครบอายุสัญญาโอ้โหได้เงินก้อนใหญ่มาไอ้แบบนี้ก็ได้เข้าใจไหมลัคนาราศีกัน สรุปโดดเด่นเหลือเกินคลิปนี้อาจจะสั้นๆนะเพราะว่าดาวอาทิตย์ดวงเดียว นะครับเดี๋ยวรูปดวงเดือนสิงหาก็เริ่มเข้ารูปเข้ารอยก็เดี๋ยวจะมาว่ากันอีกทีนะครับลัคนาราศีกันเด่นที่สุดในเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จครับอยู่1ใน3ของลัคนาราศีที่ ดวงดีมากในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับอ่ะถูกใจคำทำนายนะฝากสนับสนุนรายการสักนิดนึงนะ QR code ที่เห็นนะหรือเบอร์พร้อมเพย์ 0632415693 นะครับ จะเลี้ยงน้ำเลี้ยงชาเลี้ยงกาแฟน้ำเก๊กฮวยก็ยินดีนะจ๊ะ <laughs> นะครับเอาฝากสนับสนุนกันด้วยจะได้มีกำลังใจกันนะจ๊ะโอเค ลัคนาราศีกันโหยินดี ดวงดีนะไอ้ราหูเนี่ยไม่ต้องไปกังวลนะที่มันเล็งเนี่ยราหูเล็งรักบ่นไม่ดีเลยอาจารย์ราหูเล็งรัก อ๋อมันอยู่มาปีกว่าแล้วค่ะมันอยู่มาปีครึ่งแล้วนะ เดี๋ยวมันไปแล้ว นะครับใจเย็นๆ ใจเย็นๆชินแล้ว นะ เพียงแต่ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอะไรรู้ไหม อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน คนออกปากขอยืมเงิน เซโนนะจ๊ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์เตือนไว้แค่นี้นะครับ ราหูมัน คนหล่อลวง <laughs> ทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องสตุ้งสตางค์ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนแค่นั้นเองครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะฝากตู้พระติดผนังด้าบานเลื่อนแบรนด์ Fast Tech ด้วยนะ LINE @FastTech นะครับเข้าไปอย่าลืมนะลด 10% นะบอกว่ามาจากคลิปอาจารย์ตั๋งยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดหัวใจด้วยนะจ๊ะ สุริยามหาจักรรับจบลัคนาราศีกันย์โชคลาภมาเน้นๆแบบไม่คาดฝันขอให้เป็นจริงและโชคดีทุกท่านครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ